คุณรู้ไหมครับว่าบิ๊กไบค์ทุกคันในร้าน ผม test เองทุกคัน เพราะถ้าผมไม่กล้าขี่ เท่ากับว่าผมไม่กล้าขายครับ ที่อื่นอาจล้างแล้วจอดขายเลย แต่ที่นี่ผมเช็คเต็มระบบพร้อมรับประกันให้ทุกคันครับ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลนะแบบไม่ต้องลุ้นเลย อยากได้ของคุ้มต้องที่นี่เท่านั้นครับ อย่างเช่นคันนี้ครับ Yamaha MT-09 ปี 2023 นะคันนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะได้ท่อแต่งแล้วนะได้กันสะบัดแล้ว หน้าจอเป็นแบบ Full LED เรียบร้อยแล้ว ยางหน้าหลังใหม่ๆเลยคันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องเอาไปลอง test นะครับพร้อม service ให้เต็มระบบก่อนที่จะมาตั้งหน้าร้าน ถ้าใครสนใจคันนี้นะเอาไปถูกๆแล้วกันครับ 279,000 เท่านั้นนะในตลาดมี 300,000 กว่าแน่นอนนะครับสนใจก็ 062 835 2742 แอดบ้านเขียวมาได้เลยครับ @TS Big Bike ชื่อนี้ไม่มีเสีย